สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พามา อ่าหาปลาพี่น้องมาหาปลา <laughs> มาลงได้เดี๋ยวนี้โอ้ยมาหอดหมาย ลมลมเบิ่งนะเบิ่งเบิ่งผมหลุดพี่น้อง <laughs> จักลมบ่ลมนะ มื้อนี้ก็แผนการก็ว่าสิมาหาปลากาไปลาบพี่น้องนะ หาปลากาไปลาบแลงสิหมานบ่หมานเดี๋ยวก็ถาเบิ่ง หมายก็หม่องเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่ามาคนละตอนนะครับ อยู่คนละตอนนะ เดี๋ยวหมานบ่หมานเดี๋ยวถาเบิ่งตอนขึ้นพี่น้องเนอะตอนขึ้นครับก่อนตอนทำอาหารพุ่นละก็บ่มีภาพใต้น้ำคือเก่าเลยพี่น้องเอา เดี๋ยวติดตามตอนขึ้นเลยพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ว่าจะถ่ายตอนขึ้นจากอันน้ำกับบ่ได้ถ่ายหรอกพอดีมีอัน เด็กน้อยไปเปิดเพลงอยู่หั่นก็เลยบ่ได้อัน บ่ได้ถ่ายตอนขึ้นจากน้ำเด้อพี่น้องนะมาเบิ่งตอนอยู่ใน <laughs> ฮอดฮอดเฮือนพี่ละนะก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องอืม ก็สิได้เฮ็ดเมนูคือว่าน่ะลาบปลากามื้อนี้นะ มาเบิ่งผลงานพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องปลากาเด้อนี่นี่คือผลงานของปลากา ก็พอได้ลาบอยู่ดอกนะ เอาเดี๋ยวตอนซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ละตัวลาบมันนี่ลาบสิบตัวพี่น้องลาบซุ้มมันใหญ่สิบตัว นะ ก็เป็นปลาเนื้อบ่หลายพี่น้องถ้าก็ก็ได้หลายอยู่ นี่พี่น้อง <laughs> เนื้อ สับเลยพี่น้องว่าสับเด็กแหลกสับเด็กให้มันละเอียดเลยพี่น้อง นี่ ปลากาอันนี้ลาบแล้วเราก็จังไปขั่วพี่น้องไปขั่วไปเฮ็ดให้สุกซะก่อนก็ได้ผู้ลางคนเพิ่นก็กินดิบพุ่นละนะแต่ว่าบ่ถนัดทางดิบเด้อพี่น้องปลานี่ ก็ขั่วขั่วพุ่นละจังปลอดภัย นะ ย่านเป็นพยาธิใบไม้ในตับเนาะ <laughs> เอา ยัดฟักก่อนพี่น้อง ซอยซะก่อนพี่น้องจังซับง่าย ซอยกระปูดกระเปียดไปนั่นน่ะ แหลกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แหลกเรียบร้อยแล้วบาดนี้เฮาก็ เตรียมถ่าคนเลยพี่น้อง การคนผมบ่ได้คนใส่อันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวสิคนใส่โคกพี่น้องเดี๋ยวคนใส่โคก เนี่ย ลงโคกเรียบร้อยพี่น้องเนี่ย ตอนต่อไปเนี่ย เอาน้ำปลาแดกพี่น้องน้ำต้ม อุ่นนี่พี่น้องเอาน้ำอุ่นเด้ออย่าเอาน้ำร้อนเด้อเนี่ย เอาน้ำอุ่นจังสีเหนียว อืม เอาก็มาใส่ในอันนี้เขาเลย อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องนะอย่าใส่หลาย <laughs> อันนี้แนวคน นี่ไมคอนด้ามพี่น้อง คนไปเลย คอยหยอดน้ำลงเรื่อยพี่น้อง หยอดลงทีละหน่อยเท่าล่ะ มันว่าหยอดทีละหลายเลยเด้ เหนียวเลี้ยวๆดอกพี่น้อง คือกันละกับห่อลาบพวกปลาตองปลาสอยปลาขาวต่างๆพวกขลาบที่ละลาบเหนียว ว่าบ่กินดิบก็สิลองเบิ่งจักซ้อนเดียวพี่น้อง บ่บ่ลองเบิ่งหลายลองเบิ่งซ้อนเดียวก็พอดอก ว่า มันเป็นแนวกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อลาบเหนียวนี่กล้ามแขน กล้ามขึ้นบ่เด้ ในระหว่างที่เฮาคนพี่น้องให้เฮาหยอดข้าวคั่วไปนำเด้อ คอยหยอดทีละหน่อย เพื่อว่าสิซอยให้มันเหนียวเร็วขึ้น <laughs> ซอยให้เหนียวเร็วขึ้นกว่าเก่า สามสิแข็ง โอ้หอมข้าวคั่วใหม่ กว่าแล้วก็ตำใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วนะ เปิดยามใดปานตำใหม่เด้อันนี้ตำได้เป็นสามสี่มื้อเด้เนี่ย ไปใส่ตู้เย็นก็ยังหอมคือเก่าอยู่ มัดปากดีๆเราไปใส่ตู้เย็นไว้ เปลี่ยนแนวคนนะพี่น้อง แม่คนดามมันบ่ทันใจ เทข้าวคั่วเข้าไปแล้วเป็นห่วงจากแขนรวดเด้เนี่ย ขนาดเพียงหน่อยๆ หยอดบักข้าวคั่วหยอดบักพริกลงไป โอ้ปวดแขน <laughs> แล้วนี้ก็หยอดพริกบาดเนี่ย เมื่อไรใส่หลายพี่น้องใส่ลงไปจังหน่อย คันแม่นเอาสากตำพี่น้อง ดิบยกสากขึ้นมาโคกติดขึ้นมานำพอดีความเหนียว <laughs> บางคนว่าโอ้ยหาเฮ็ดแต่แนวมาอ่างเนาะเห็นไหม ใส่ลงไปเลยพริกมา เอากระปรุงไปน้ำในน้ำน้ำเลยพี่น้อง ปรุงธรรมดาเท่านี้แหละ น้ำปลาให้เฝ้าใส่หลายเพราะว่าเพราะว่าอันน้ำปลาเนี่ยเฝ้าใส่หลายเพราะว่าเขาใส่ปลาแดก นี่สำคัญ <laughs> เจ้าแห่งความอร่อย จากตัวเนาะ ไม่ได้ปรุงหยังหลายเลยพี่น้องซ้ำนี่แหละเนี่ยปรุงอะไรพริกข้าวคั่ว น้ำปลาชูรส ปลาแดกมันก็ใส่ตอนอยู่ในน้ำน้ำข้นเขาเรียก ผักหอมใส่ตอนใด <laughs> ตอนที่เขาคั่วแล้วเขาจังผักหอมมาใส่หอมจังบ่อัน บ่เหี่ยวนะพี่น้องหอมจังบ่ลวก สีมันจังน้อยพี่น้อง มือตุ้ยเลย อืม พอ เอาพี่น้อง ขั่วเขาก็น้ำน้ำปลาแดกเขาเนี่ยลงไปจังหน่อย ตักลงไปเลย อืม กลุ่มนี้ไว้ถ้าไว้ถ้าอันกินดิบพี่น้อง เป็นก้อนที่แต่พี่น้องจังแซ่บ บาดนะบาดสุดท้ายเขาก็จังไปห้อยหอมแล้วพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลย โอ้ เย็นเรียบร้อยเขาก็ผักลงไปพี่น้อง ผักเขาก็เขียวงามๆอยู่ หมดแซ่บมันโหไปบาทเนี่ย อีกหนึ่งเมนูพี่น้องอันนี้ลาบเหนียวลาบดิบเด้อนี่ลาบดิบลาบดิบเนี่ย ตัวนี้จังลาบสุก นี่อีกหนึ่งเมนูพี่น้อง ย่างปลานิล <laughs> ปิ้งปลานิลละ เนาะ แนวกินเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้ เอามาก่อนกินข้าวเอาจักหน่อยซะก่อนเนาะ
แป้ง
ว้า ครับครับ
โอ้ปลานิลก็ได้
เดี๋ยวสอง
ยาไปนำอยู่
บ่
อ๋อเจริญอาหาร
เจริญอาหาร
โอ้ยบ่กินก่อนเลยเขา
<laughs>
มันคือสิเก่ง มันแท้
โอ้ยมันแซ่บคือหยังนี่ มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกัน ใส่แบบเหนียวเหนียวเลยก่อน ลองของดิบก่อน อืม
ของหวาน
ผักกับก็ได้ อืม
มันอีกเหรอ
มัน มันครับ
เอาไก่ให้น้ำหน่อยนะ
ใจ
หมูไก่
บ่ค่อยเป็นหยังเด้อ
มันทิ้งให้ทุกวันใช่ไหม
ยึดสุก
อืมเอาเป็นสิ่งให้น้องจักหน่อยนะว่า
มันอยากมานั่งเห็น
กระเทียมได้แล้วบ่อืม
แล้วปลามเป็นปลาเหนียวหรือกินเนี่ย
ข้าวน้ำหอม
กินไว้โดนด้วยปากเลย ก็สิว่า
มันนี่มีผักเพิ่ม
ปลาธรรมชาติอีก
ธรรมชาติ
ยินแตกบัก
เอาทุกตัว เอาไปลงก่อน
บ่ได้อุ่นน้ำเอาไปตู้เย็นแช่น้ำ
อืมแกงล่าง
มันอยู่ในเนื้อ
ขี่รถหยังมาเด็กน้อยมา เบิดแล้วนะ
ดึงออกมากับนี่เลยเจ้
ตกก่อนกิน
เอาพี่น้องบาทนี่ยิ้มหน่อยได้บาทนี่เอาก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับเด้อขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเด้อเอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อิ่มแล้วอิ่มแล้วไปนอนได้บาทนี่เออขอบคุณครับ